ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ twotwoo Channel นะคะทุกคนวันนี้นะคะทูจะพาทุกคนมาเข้าสู่ช่วงรีวิวไปเรื่อยอีกแล้วนะคะ ทุกคนก็ขาดการรีวิวมาสักพักหนึ่งแล้วเนาะสำหรับวันนี้นะคะทูจะพาทุกคนมา unbox ซึ่ง box ในวันนี้ที่เราอยากจะพาทุกคนมา unbox ไปด้วยกันนะคะ ก็คือ box ของขนมนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งทัวเจอแคมเปญนี้มาจากใน Twitter ค่ะ ของ Lays Thailand นะคะทุกคนแคมเปญนี้นะคะเขาชื่อว่า Lay's Truffle Premium BoxSet นั่นเองนะคะ ซึ่งทางเลอะค่ะเขาเปิดขายใน Grab Kitchen นะคะตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 10 มกราเท่านั้นนะคะ ซึ่งจะมีแค่ 2,000 box set เท่านั้นนะคะทุกคน ใครที่เป็นแฟนคลับ PP Bilkin ต้องเห็นแคมเปญนี้แล้วใช่ไหมคะเราก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ เราก็เลยไปตุบมานะคะ ซึ่ง กล่องเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน กล่องใหญ่ปะ อ่ะขอเล่าเรื่องราคาก่อนราคาคือแบบน่ารักมากมาย ราคา box 1 box set นะคะ 199 บาทเท่านั้นนะจ๊ะทุกคนพร้อมมา unbox กับทูแล้วหรือยังนะจ๊ะ เริ่มเลยไหม เตัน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  นี่ทุกคน เป็นไง โห เปิดมาจะบอกว่าสิ่งตอนแรกที่เปิดมารู้ป่ะกลิ่นหอมมาก ซึ่งที่ทูไปอ่านมานะคะใน box set เนี้ยเขาจะมีเทียนหอมให้มาด้วยนะคะ แต่ว่าเรามาดูกันก่อนนะว่าในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกก็คือเป็นการ์ดนะคะ congratulation นะคะ นี่ก็เป็นการ์ดแบบนี้เลยนะคะ นี่ หนึ่งกล่องนะคะก็จะได้เลทั้งหมด2ซองนะคะ2รสชาติค่ะ รสชาติแรกนะคะก็คือ smoke salmon cream cheese นะคะนี่ ค่ะ ตัวที่2นะคะเป็นตัวที่เราอยากทานมากเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็คือรสเห็ด Truffle นั่นเองนะคะ นี่ ทุกคนคะน้ำหนักสุทธินะคะของซองนะคะก็คือ107 กรัมนะคะ เข้าใจว่ามันน่าจะเป็นซองใหญ่เนาะ นี่ค่ะ และเจ้าตัวนี้ค่ะกลิ่นหอมมากทุกคนดู นี่จ้าอันนี้คือ อันนี้นะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น เทียนหอมนะคะ เป็นกลิ่น Truffle วานิลานะคะ ทุกคน หอมมากเลยอะแล้วก็อีกหนึ่งชิ้นนะคะที่ทางเลเขาใส่มาใน box set นะคะ ก็จะเป็นผ้าเช็ดปากแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็จะมีโลโก้เลนะคะ นี่นะจ๊ะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราก็มาลองชิมกันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองกันที่กลิ่น smoked salmon cream cheese กันเลยดีกว่านะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะจ๊ะ แต่จะบอกว่ากลิ่นเทียนหอมหอมมากๆเลยอะแบบ หอมหอม แต่เราว่าในเรื่องความคุ้มอุ้ยนี่ใครมา มีนักแสดงรับเชิญมาอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ นี่ อันนี้จะเป็นกลิ่น smoked salmon cream cheese นะคะทุกคน นี่นะคะ ส่วนตูทูอะทูว่ามันจะเหมือนรสชาติคล้ายๆรสเลสีส้มของเขา แต่อันนี้ก็จะรสบางเบากว่า ก็จะมีความแบบนัวๆค่ะ กลิ่นหอมดีอ่ะ นี่ค่ะ ผ่านไปแล้วนะคะกับอันแรก อ่ะ มาถึงพระเอกของเรานะคะ อ๋อเขาบอกว่า เป็น party pack นะทุกคนไซส์นี้ มาดูกันซิว่ามันจะหอมขนาดไหนนะคะ หุย หุยหอมขนลุกมาก หอมอ่ะ หอมอ่ะ อร่อยมาก หัวอร่อยมาก ทุกคน คือไม่ได้อวยแต่กลิ่น Truffle มันชัดมากจริงอ่ะ ชัดแบบชัดมากๆอ่ะ แล้วถ้ามันก็เค็มๆ คือมันเข้ากับ มันฝรั่งแผ่นเรียบมากๆอ่ะ เฮ้ย อยากให้เขาเปิดตัวไวๆ แล้วก็ทำขายลงท็อปอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือ ใครที่เป็นสาวกเห็ด Truffle ต้องชอบอ่ะ มันอร่อยมากจริงนะ คือแบบ ลงตัวอ่ะ ชอบมาก ทุกคนคงไม่ต้องบอกนะว่า2อันนี้ดูชอบอันไหนมากที่สุดนะคะ ก็คือ น้องเห็ด Truffle ก็คือ love เลยอ่ะ อร่อยมากเธอ เนี่ยมันหยุดกินไม่ได้เลยอ่ะทุกคน <laughs> อ่ะทุกคนในเมื่อเขาให้ผ้าเช็ดปากมาก็อย่าลืมนะคะ เช็ดด้วยนะคะ อ่ะทุกคนก็สำหรับทูนะคะ ส่วนตัวทูเนาะทูก็ชอบน้องเห็ด Truffle มากที่สุดเลยก็คือ love กลิ่นชัดมากๆนะคะ สมแล้วก็ที่ชื่อว่ารสเห็ด Truffle เนาะส่วนน้องตัวนี้ก็มีความนัวๆทุกคนรสชาติดีอยู่เหมือนกันค่ะ แล้วก็ส่วนตัวเทียนหอมบอกเลยว่าชอบมากนะคะ เพราะว่า หอมจริงๆทุกคน เราว่า199 บาทนะเขาทำมาได้ดีเลยนะ คือมีความแถมพงแถมผ้ามีการ์ดอะไรอย่างเงี้ย เลอ่ะเขามีกิจกรรม นะทุกคน เห็นแบบนี้นะคะคือเราไม่ได้ซื้อแต่ box set แล้วได้ขนมมานะคะเขายังมีการให้เราไปร่วมลุ้นรางวัลนะคะคือต่อที่1ก็คือลุ้นเป็น20คนพิเศษที่ได้เข้าร่วมงานเปิดตัวเลรสเห็ด Truffle นะคะ Taste the Luxury นะคะ Taste Lay's Truffle นะคะพร้อมกับ BP Bilkin แล้วก็รับ gift set จากเลนะคะเห็ด Truffle ชุดละ999 บาทเลยนะคะซึ่งทูไม่แน่ใจว่าตอนนี้ยังทันอยู่หรือเปล่านะคะสำหรับต่อที่1แต่ว่าถ้าต่อที่1ไม่ทันนะทุกคนมันยังมีต่อที่2นะที่ทุกคนน่ะ สามารถลุ้นเป็น20คนพิเศษนะคะได้เข้าร่วมกิจกรรม Exclusive Online Dinner นะทุกคนฉลองวาเลนไทน์ล่วงหน้ากับ PP Bilkin นะคะแต่ว่าเป็นออนไลน์เนาะซึ่งเท่าที่ทูอ่านดูนะต่อที่1อ่ะเขาประกาศผลไปแล้วเพราะว่าจะจัดงานอ่ะจะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่8เนาะนี้แล้วนะคะแต่ว่าอีกต่อที่2เนี่ยน่าสนใจนะทุกคนเพราะเขาจะจัดกิจกรรมในวันที่7กุมภานะคะ ซึ่ง ทุกคนนะคะก็คือสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้เลยนะคะเพียงซื้อกล่องนี้นะต่อที่2นะเพียงซื้อน้อง box set คนนี้นะ box set Lay's Truffle Premium BoxSet นะคะแล้วก็รีวิวน้องเขานะผ่านสไตล์ตัวคุณเองนะผ่าน Twitter ได้เลยคือแบบเขาไม่จำกัดเลยว่าจะเป็นอะไรนะคะแล้วเขาก็จะลุ้น20คนพิเศษนะคะไปเข้าร่วมกิจกรรม เป็นไงกิจกรรมดีแบบนี้ทุกคนนะคะก็ห้ามพลาดนะเราว่าก็เป็นกิจกรรม ที่น่ารักดีเหมือนกันได้ของมากินด้วยแถมยังได้ลุ้นร่วมสนุกอีกนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะทูก็หวังว่าทุกคนเนาะจะสนุกกับคลิป Unbox Lay's Truffle Premium Box Set ของทูนะคะก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะทูก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ทูด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย